จุดให้คะแนนนะครับ จุดให้คะแนนซ้ายมือใต้ต้นมะม่วงนะครับ จุดแรกนะครับ จุดแรกนะครับ จุดแรกใต้ต้นมะม่วงซ้ายมือนะครับ จุดให้คะแนนจุดแรก
ตามด้วยสวัสดีปีมะโรงนะครับก็ถือว่าเป็นเมนูใหญ่ งูใหญ่ปีมะโรง
ยิ้มหน่อยเร็วเร็ว
นี่คือขบวนเซิงนะครับขบวนเซิง บั้งไฟของพี่น้องชาวคุก โอ้ย แอวนางแมวจังเป็นดีเนาะ ขอเสียงงามมาก นะครับตามด้วยรถขบวน รถบั้งไฟนะครับ ก็ สุดยอดจริงๆครับนี่คือรูปแบบการนำเสนอของเทพพลประดิษฐารามนะครับก็เป็นชุมชนหนึ่ง อยู่ในหมู่ที่2นะครับของตำบลเวียงคุกครับ ต่อไปครับเป็นอีกชุมชนหนึ่งชุมชนไผ่สีทองครับ ไผ่สีทอง ก็เป็นชุมชนหนึ่งครับอยู่หมู่ที่6ของตำบลเวียงคุก เป็นน้องใหม่ที่ แยกชุมชนออกไม่กี่ปีนี่เอง นะครับก็เป็นชุมชนอีกที่น่าจับตามอง มีการพัฒนารุดหน้านะครับเชิงก้าวกระโดด นะครับเป็นอีกชุมชนหนึ่งที่ได้รับการยอมรับ วันนี้ผู้เชิญป้ายนะครับ ก็ สั่งโดยตรงนะครับมาจากพี่น้องชาวหมากศรีดาเลยทีเดียวครับ แต่สุดยอดสุดยอดครับ ก็ถือว่าเป็นอีกชุมชนหนึ่งครับที่มีการพัฒนาเชิงก้าวกระโดดที่ผมนำเรียนแล้ว เป็นชุมชนเล็กๆนะครับซึ่งแยกตัวออกจากชุมชนหมู่ที่1ชุมชนไผ่สีทองร่วมสื่อสารวัฒนธรรมประเพณีบุญบั้งไฟในปีนี้ ซึ่งชุมชนนี้นะครับก็เป็นชุมชนศาสนาหนึ่งนั้นก็คือศาสนาคริสตังคาทอลิกนะครับเป็นศาสนาคริสต์ ซึ่งมีโบสถ์คริสต์อยู่ที่นั่น แต่ในขณะเดียวกันก็มีพี่น้องประชาชนอีกส่วนหนึ่ง นับถือศาสนาพุทธ แต่เชื้อสายของศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่สอนคนให้เป็นคนดี จะเป็นศาสนาใดก็ตาม แต่สังคมในการเรียนร่วมสังคมในการอยู่ร่วมวัฒนธรรมในการอยู่ร่วมนั้นไม่เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต ของชุมชนนี้ก็ถือว่าเป็นการบูรณาการ สืบสานวัฒนธรรมสองศาสนานี้ น่าเป็นชุมชนที่ควรศึกษาอย่างยิ่ง เป็นชุมชนที่ควรเป็นแบบอย่างอย่างยิ่งนะครับถึงแม้จะต่างศาสนาวัฒนธรรมความเป็นอยู่นั้นก็ไม่ต่างกันสามารถอยู่ด้วยกันแบบรักสามัคคีได้อย่างลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นสังคมใดชุมชนใดที่อยู่สองศาสนาแล้วมีความต่าง น่าจะเข้ามาวิจัยในชุมชนนี้นะครับเป็นชุมชนตัวอย่างได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นที่ผมนำเรียนก็เนื่องจากว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีผมนำเรียนแล้วนะครับนี่คือขบวนชาติ นะครับขบวนชาติ ธงที่ เชิญธงไตรลงมานี้นะครับเป็นรถที่ประดับด้วย การจับผ้า
ครับก็ให้การสนับสนุนนะครับประเพณี บุญบั้งไฟสำหรับ ตำบลเวียงคุกเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนคณะกรรมการก็นะครับก็เห็นกันทุกปีทุกปีนะครับนะ สำหรับกรรมการก็เป็นกลางนะครับ สำหรับคะแนนต่างๆนะครับก็ มีกฎมีเกณฑ์ให้นะครับตามเกณฑ์ต่างๆนะครับทางคุ้มต่างๆก็ต้องทำเข้าเกณฑ์นะครับนะ ทำเข้าเกณฑ์ที่คณะกรรมการตั้งให้นะครับ ยังเป็นขบวนเซิงอยู่นะครับของ ไผ่สีทองนะครับ ขบวนนี้ก็เป็นขบวนที่ ลำดับที่6ไผ่สีทองนะครับหมู่6นะครับเป็นขบวนที่7แล้วนะครับขออภัยนะครับ นะ เหลืออีก3ขบวนนะครับขบวนที่8ก็จะเป็นชุมชนบ้านนาเหล่านะครับหมู่ที่1นะครับ ขบวนที่9ก็จะเป็นวัดจอมเพชร ขบวนที่10ก็ชาวเทพนะครับ เป็นขบวนปิดท้ายนะครับของทุกปีนะครับชาวเทพจะอยู่ท้ายสุดนะครับ บุญบั้งไฟนี้นะครับก็เป็นการรวมญาติอีกอย่างหนึ่งนะครับนะ คนไปทำงานต่างจังหวัดก็ได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดนะครับใครไม่ได้มาก็เปิด Facebook ดูนะครับ Facebook เวียงคุกก็มีอยู่นะครับนะก็จะลงรูปภาพนะครับ เพื่อ ดูความเป็นไป ของ บุญบั้งไฟในวันนี้นะครับ ขบวนนี้ก็บอกว่า สอนนี้นะครับไผ่สีทองนะครับนะขบวนสีชมพูนะครับ
ขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะคะผู้นำชุมชนบ้านนะคะ เด็กชายนิติพงษ์ใสสว่างค่ะ เด็กชายธินกรสุขวงศ์นะคะ ลำดับต่อไปเป็นโครงการนะคะ ผู้ชุมชนค่ะเด็กชายสุภศักดิ์วุฒิกรประสาน และเด็กชายณรงค์สุประโคนค่ะ
บ้านน้อยบ้านตำบลนิคมนะครับได้เลยนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะ แสดงโดยเด็กชาย วชิรชน
ตามด้วย ขบวน ตั้งพระใต้พระ เป็นพิธี ที่ เป็นขวัญกำลังใจของพี่น้อง และก็ตามด้วย สาวหาบทอง หาบเงิน นะครับมาในชุดไทยโบราณ ดูแล้วก็สวยงามครับ ตามด้วยขบวนของพระเวสสันดร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ องค์เป็นส่วนหนึ่งของชาติหนึ่ง นะครับของสมเด็จสัมมาสัมพุทธ เจ้า ในยุคที่ภพชาติเป็นพระเวสสันดรชาดก นะครับต้องเป็นบุคคลที่มีจิตเป็นทาน ทานแม้กระทั่ง ทรัพย์สินสลิงคารทุกอย่าง รวมทั้งบุตรและธิดาของตนเอง นะครับนี่คือพระเวสสันดรก็ ทรง สวยงาม ขบวนนี้คงจะเป็นขบวน การแสดงของ พราหมณ์ชูชกนะครับพราหมณ์ชูชก พราหมณ์ชูชกนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ สันดร นะครับ แต่การหาชาลีนี่ตามในบทแล้วต้องร้องไห้ การนี้หัวสะอีกสะอ่อยแสดงว่าขวัญกำลังใจดี ชูชกเลี้ยงดีเชิญป้ายนั้นวันนี้เธอก็ใส่ชุดไทย ในเสื้อสีเหลือง และก็ ผ้าถุงนั้น สีชมพูนะครับเป็นลายขิด ดูแล้วก็สวยงาม ตามด้วยขบวนเท้า พังคีก็ จับหางเสือบ่นอหรือตัวอย่างน้อยพญาแถน วันนี้โชคดีพญาแถนที่มีซุ้มใบไม้ นะครับ พญาแถนนั่งหลังซุ้มต้นไม้ก็เลยร่มเงาหน่อย พญาแถนแม่วันนี้ก็ ใส่รองเท้าบาจาอย่างดีครับประหยัดไม้สวยงามจริงๆ ดูแล้วเหมือนกับไม้เป็นของแรงจาก ชมรมรักน้ำนะครับได้มาล่อง หนองใหญ่สีทองวันนี้ก็ทำได้อย่างสวยงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และก็มีธง อาเซียนทั้ง10 ชาตินะครับมาร่วม เป็นนักเรียนโรงเรียนไหนในโลก โรงเรียนไหนครับ ฮะ โอโรซาริโอ โรซาริโอ ครูนึกว่าเป็นโรงเรียน ในชุมชนนั้น ตามด้วยขบวนเสริมอาชีพ ขบวนเสริมอาชีพ ขบวนนี้ก็มีการ ทอเสื่อกกนะครับมีการถัก ด้วยใบมะพร้าวเสื่อกก นะครับ นี่เป็น ใหม่ เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่สามารถตั้งทำได้ เพราะนั้นน่าจะสืบสานต่อไว้ นะครับจะได้รู้ รถคันนี้ขายเก้าอี้ด้วย เศรษฐกิจพอเพียง วันนี้ก็จะได้น่ารักครับจะได้น่ารัก เป็น การย่อส่วน
อาศัย
อีกส่วนหนึ่งเป็นที่ ประกอบการเกษตร นะครับถือว่าเป็นเกษตรประณีต
แต่ควายตัวนี้อุดมสมบูรณ์นะครับนะ ตัวใหญ่กว่าบ้านอีกนะครับนะควายตัวใหญ่มากเลยนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับกิน
อุดมสมบูรณ์มาก
แต่กล้านะครับ
เสร็จจากการทำไร่ไถนานะครับทางการเกษตรก็มาผ่อนคลาย พอส่งมาผ่อนคลาย นะ มาสนุกสนาน มาแล้วสนุกสนานด้วยกัน ขบวนลำซิ่งสุดยอดครับหลังจากทำไร่ไถนาเสร็จก็มาสนุกสนานด้วยกัน ผ้าถุง สีเหลือง สนุกสนานจริงๆ นี่คือกระบวนไผ่สีทองครับที่ผ่านไปแล้วนั้น ขอเสียงปรบมือให้กับไผ่สีทองด้วยครับ อ๋อสุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆต่อไปชุมชนหมู่ที่1บ้านนาเหล่า นะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟ นะครับบ้านนาเหล่า
เป็นขบวนลำดับที่8นะครับ หมู่1นะครับบ้านนาเหล่านะครับ
ผู้เชิญป้ายในวันนี้เธอมาในเสื้อสีฟ้านะครับ ทั้งสุภาพบุรุษและสตรี <laughs> สวยงามครับสวยงามจริงๆสวยงามจริงๆนอกจากนั้น ครับขอสวัสดีครับ ผู้เชิญพระบรมรูปนะครับและก็พุ่มทองพุ่มเงินพุ่มดอกไม้เชิญธงไตรรงค์และก็ธง ศาสนาเสมาธรรมจักร และก็ ธงตราสัญลักษณ์นะครับก็ดูขมักเขม้นเข้มแข็งครับ พร้อมเพรียงจริงๆครับบ้านนาเหล่า บ้านนาเหล่านี้ก็ เป็นหมู่บ้านแรกขอส่งเป็นหมู่บ้านแรกที่เข้ามาจากทิศตะวันออกตามถนน ชลประทานเนี้ยแก้ววรวุฒิเส้นนี้เป็นหมู่บ้านแรกนะครับก็จะเป็นบ้านนาเหล่าก่อนคือหมู่ที่1ซึ่งผู้ดูแลนั้นก็ได้แก่ กำนัน นะครับตำบลเวียงคุก นั่นก็คือท่านกำนันณรงค์ปานีศรีเป็นผู้นำฝ่ายปกครองอยู่ที่นั่น นะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้นำที่มีความเข้มแข็งมากนะครับกำนันตำบลเวียงคุกคนปัจจุบัน นะครับ From Church โรซาริโอ เราจะเห็นได้ว่า บานเย็นสวยนะครับเย็นสวยครับสวยมาก เนื่องจากว่าโรซาริโอเนี่ย เป็นสถานศึกษาเอกชนแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในเขตการปกครองของ ชุมชนหนึ่ง ฉะนั้นจึงได้รับความร่วมมือนะครับได้รับความร่วมมืออย่างสูง นะครับจากโรงเรียนโรซาริโอวิทยา ร่วม ในชุมชนด้วย นะครับ